เมื่อฤดูฝนมาเยือน มักจะมีปัญหาน้ำท่วมตามมาเสมอ ปัญหานี้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในกรุงเทพมหานครอยู่เป็นระยะ ซึ่งอาจเกิดจากหลายสาเหตุ ทั้งการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ การเพิ่มขนาดท่อระบายน้ำ สภาพกายภาพของพื้นที่ลุ่มต่ำ และพฤติกรรมการทิ้งขยะกีดขวางการระบายน้ำ กรุงเทพมหานครจึงคิดค้นนวัตกรรมและเทคโนโลยีบริหารจัดการน้ำ ช่วยบรรเทาปัญหาน้ำรอการระบาย และบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชน หนึ่งในนั้นคือธนาคารเก็บน้ำหรือ water bank นายศักดิ์ชัยบุญมา รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า การทำงานของธนาคารเก็บน้ำหรือ water bank เป็นเสมือนบ่อเก็บน้ำขนาดใหญ่ใต้ดิน ซึ่งมีการสร้างบ่อส่งน้ำเพื่อรับน้ำที่ท่วมขัง ส่งไปยังบ่อหน่วงน้ำ โดยวางท่อระบายน้ำสำหรับรองรับน้ำฝนเข้ามาเก็บไว้ในบ่อหน่วงน้ำดังกล่าวนี้ และทำการเชื่อมท่อระบายน้ำเข้ากับท่อระบายน้ำเดิม หรืออาจวางท่อระบายน้ำใหม่ไปยังคลองโดยตรง จากนั้นจะติดตั้งเครื่องสูบน้ำ ซึ่งเมื่อฝนหยุดตกหรือระดับน้ำในคลองลดลง จะสูบน้ำจากบ่อหน่วงน้ำออก เพื่อระบายลงสู่คลองในพื้นที่ ขณะนี้กรุงเทพมหานครมี water bank จำนวน สี่ แห่ง แล้วเสร็จ สอง แห่งที่บริเวณสถานีตำรวจนครบาลบางเขน และปากซอยสุทธิพร สอง ถนนอโศกดินแดง สามารถรองรับน้ำได้ความจุแห่งละ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตร ส่วนอีก สอง แห่งอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง ที่บริเวณสวนสาธารณะใต้สะพานข้ามแยกถนนรัชดาภิเษก ตัดกับถนนวิภาวดีรังสิต และใต้สะพานข้ามแยกถนนกรุงเทพกรีฑา ตัดกับถนนศรีนครินทร์ คาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายนนี้ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกด้วยว่า water bank จะช่วยลดปัญหาน้ำท่วมขังในเมืองหลวงได้ในบริเวณจุดเสี่ยง อย่างเช่น water bank สน.บางเขน ปัจจุบันลดปัญหาน้ำท่วมได้แล้ว ขณะเดียวกันบริเวณซอยสุทธิพร สอง จากเดิมหากเกิดน้ำท่วมจะใช้ระยะเวลาสูบน้ำประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ปัจจุบันใช้ระยะเวลาไม่เกิน สามสิบ นาที
ถ้าตอนนี้นะปริมาณฝนสักหกสิบถึงแปดสิบมิลลิเมตรผมมั่นใจนะครับว่าเราจะไม่ท่วมนะครับแต่ถ้าเกินไปนะเกินแปดสิบมิลลิเมตรเนี่ยก็คงต้องท่วมเพราะว่าระบบท่อของเราเราไม่สามารถที่จะแก้ไขระบบท่อระบายน้ำของกรุงเทพมหานครได้ทั้งหมดนะครับเพราะเราเราสร้างระบบท่อมานานแล้วแต่ว่าถ้าถึงถึงขนาดว่าท่วมไปในลักษณะที่ว่าฝนตกเป็นร้อยเราก็มั่นใจว่าเราสามารถที่จะระบายน้ำอย่างช้าที่สุดถ้าไม่ใช่เป็นกรณีพิเศษประมาณไม่เกินชั่วโมงในพื้นที่ที่ว่าเป็นจุดเสี่ยงน้ำท่วมมาก
อย่างไรก็ตามการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครคงไม่เกิดประสิทธิภาพหากไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน หากทุกคนร่วมกันดูแลความสะอาด ไม่ทิ้งขยะหรือสิ่งกีดขวางทางน้ำ อาจจะส่งผลเสียต่อลำคลองและสิ่งแวดล้อม ย่อมจะช่วยให้ปัญหาเหล่านี้หมดไปจากกรุงเทพมหานครได้อย่างยั่งยืน ชยาพรภูงามเงิน รายงาน